สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 15 เดือนมิถุนายน ใครสนใจคอร์สเรียนออนไลน์ทองคำนะครับ ราคานี้เลยนักลงทุนครับ แอดไลน์ ID ด้านล่างมาได้เลยนะ และในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์ของอาจารย์พี่บีครับทุกท่าน แอดไลน์ ID เดียวกันได้เลยครับ VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ Forex for You เรามี PROMOTION ใหม่ ชิงทองคำมูลค่ากว่า 10,000 US ดอลลาร์ใน PROMOTION สะสมแต้มแลกทองคำ การรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจาก XM นะครับ ผมเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันบ้างดีกว่าครับ ล่าสุดแล้วทางฝั่งของสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกานะครับได้บรรลุข้อตกลงนะครับโดยการระงับการจัดเก็บภาษีเป็นเวลา 5 ปีเกี่ยวกับภาษีทางด้านของตัวเครื่องบินนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างดีครับผมส่งผลให้นะฮะคุณฟอนเดอร์ไลออนนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปครับได้ออกมากล่าวแสดงความยินดีด้วยนะครับ เธอบอกว่าวันนี้เรามีข่าวดีมากๆเลยนะครับที่ทั้งสองประเทศนี้ได้สามารถหาข้อตกลงนะครับร่วมกันช่วยกันในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้หากว่าท่านใดยังจำได้นะครับคือทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากับทางฝั่งของ EU เนี่ยเขามีปัญหากันครับข้อพิพาทก็คือทางอเมริกามีการฟ้อง EU ว่า EU เนี่ยให้การสนับสนุนนะครับตัวบริษัทของ Airbus ตัวของฝั่ง EU ก็มองว่าอเมริกาเนี่ยให้การสนับสนุนกับบริษัทตัวของเครื่องบิน Boeing เหมือนกันนะฮะทั้งสองฝ่ายก็เลยได้บรรลุข้อตกลงด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถามว่าส่งผลกระทบอะไรต่อตลาดหรือเปล่าครับคุณ ข่าวดังกล่าวตัวนี้ยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับมาดูการคอมเมนต์ของ ECB กันบ้างดีกว่านะครับได้ออกมาคอมเมนต์ล่าสุดครับคุณเรนนะครับถ้ากระผมอ่านชื่อผิดต้องขอกราบประทานอภัยได้ออกมากล่าวไว้ว่าตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้มีการพูดคุยถึงปัญหานะครับเกี่ยวกับการชะลอการทำโครงการ PEPP นะครับคือพูดได้ง่ายตอนนี้ทางฝั่งของธนาคารกลางสหภาพยุโรปเนี่ยจะยังทำโครงการการเข้าซื้อพันธบัตรนะครับแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับทุกท่าน ตรงนี้เป็นผลลบต่อตัวยูโรหรือเปล่าครับเป็นครับแต่ว่าเป็นลบแบบอ่อนๆนะครับเพราะว่าคำพูดที่เคยเป็นลบก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดขึ้นจากคุณคริสตินลากาชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็คือประธานธนาคารกลางของสหภาพยุโรปในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับนักลงทุน ข่าวต่อมานะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีนักลงทุนหลายท่านเนี่ยสงสัยมากๆเลยว่าวันนี้ประธานธนาคารกลางของอังกฤษจะออกมากล่าวแถลงเนี่ยมันเป็นเรื่องของอะไรเหรอครับมีผลต่อตัวกราฟสกุลเงินปอนด์หรือเปล่าแจ้งเบื้องต้นเลยนะครับตัวนี้จะยังไม่ได้มีผลอะไรมากมายครับการออกมากล่าวของคุณเบลลี่ซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยจะออกมาพูดเป็นเวลาเพียง15นาทีเท่านั้นนะครับในหัวข้อ การเจริญเติบโตของ UK ในอนาคตนะครับผมบนพื้นฐานด้านการเงินที่มีความสัมพันธ์กับภาคบริการครับทุกท่าน หลักๆก็จะเป็นในส่วนของตัวการประชุมประจำปีนะครับเป็น The City UK Conference ครับผมตรงนี้ยังไม่ได้มีผลอะไรต่อตัวกราฟสกุลเงินปอนด์เท่าไหร่นะครับนักลงทุนก็สามารถที่จะคลายความวิตกกังวลลงมาได้ครับ แล้วนี่ก็คือในส่วนของการสรุปสถานะตลาดประจำช่วงเย็นวันนี้นะครับ สวัสดีครับ